อะไรนะ
มาที่หาดใหญ่คิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกคะ
มาทำไม
หมายถึงว่ามาที่หาดใหญ่ค่ะนึกถึงอะไรก่อนเป็นอย่างแรกอะคะ
นึกถึงอะไร นึกถึงคุณอะไร
ท่านได้กรุณาให้
อ๋อ
กระทรวงการกลางวัน
อ่านได้ไหม ได้เหรอได้ไหม ได้ไหมครับ
ยะลา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ค่ะ
สู้
ครับ สบายดีกันทุกคนนะ สวัสดีจ้า
ช่วยใจ
จ้าขอบคุณครับ
ครับเป็นการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาค
ท่านรองเดินทางมาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะว่าบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือว่า
ไม่เปลี่ยนแปลงที่มีความ คึกคักขึ้นนะครับมีคนมากขึ้นนะครับนี่ ก็ผมว่าเศรษฐกิจคงจะดีขึ้นกว่าคราวที่ผมมาคราวที่แล้ว
ท่านค่ะ วันนี้เป็นการลงพื้นที่สัญจรครั้งแรกกกตที่หาดใหญ่ ข้อดีที่จะเกิดขึ้นกับพื้นที่หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดี ก็ดีไหมล่ะ <laughs> ก็มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็เราก็จะพยายามประชุมในพื้นที่ของ5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับในการที่จะประชุมกกต.ในท้องที่เพื่อจะแก้ไขให้ ประชาชนได้รับการพิจารณาได้รับการ ให้ประชาชนที่มันมีรายได้น้อย ให้เขาได้ดีขึ้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้เป็นความต้องการของรัฐบาลที่จะต้องทำในทุกๆประเทศในทั้งทุกๆประเทศ ทุกๆพื้นที่เลยนะครับนะ เราก็พยายามทำอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ท่านคะข้อเสนอของภาคเอกชนในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา3ข้อที่เสนอไปอะค่ะเป็นแผนเร่งด่วนตอนนี้ท่านได้พิจารณาบ้างหรือยังคะ
พยายามพิจารณาแล้วนะครับก็เห็นชอบนะครับ
มาตรการระยะสั้นตอนนี้ที่ต้องทำทันทีคืออะไรครับท่านรองนายกครับ
เรื่องอะไร
เรื่องมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจหาดใหญ่เนี่ยนะครับ
อ๋อก็ทำทุกเรื่องอะไรทำทุกมิตินะว่าเรากำลังพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการขนส่งการค้าการค้าขายทางด้านเศรษฐกิจสังคมทุกเรื่องนะครับเราก็ดำเนินการอยู่นะครับโดยทุกหน่วยงานได้ดำเนินการแล้ว
อย่างเรื่อง soft loan ล่ะครับท่านรองนายกครับ soft loan นี่ตกลงว่าเริ่มได้หรือยังครับ เริ่มได้แล้ว
เขากำลังพิจารณาอยู่นะไอ้เรื่องนี้ก็ ทางกระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณาอยู่
ครับ
เรื่องซอฟต์โลนเนี่ย
ครับ free trade zone ล่ะครับ
ฮะ
free trade zone นี่กระทรวงการคลังจะไปทำอะไรเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ก็เขาเมื่อกี้เขาก็ชี้แจงในที่ประชุมว่าเขากำลังดำเนินการอยู่นะครับ ทำมาหลายปีแล้วนะแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีทำยังไม่หมดนะครับ
มาหาดใหญ่วันนี้อยากจะบอกอะไรกับชาวหาดใหญ่สงขลาบ้างคะ
เอาก็ชาวหาดใหญ่ก็น่าจะดีใจนะครับที่กกต.มาประชุมทำให้มีความก้าวหน้าในการที่จะให้ประชาชนที่อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ